สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube กันด้วยนะครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง iammos นะครับคลิปนี้นะครับผมก็จะมา ใช้นะครับเครื่องโกนหนวด Kemei นะครับ โอเคตอนนี้หนวดผมก็ จะ ยาวขึ้นมานะครับ มันจะเป็นตออย่างนี้นะครับเห็นไหม นะครับผมจะลองดูอีกทีหนึ่งนะครับว่า มันจะเกลี้ยงแค่ไหนนะครับ โอเคผมจะเริ่มจาก ด้านนี้นะครับ เห็นไหมครับ เนียนมากนะครับท่านผู้ชมครับ ราคาก็ไม่ได้แพงนะครับ คือเกลี้ยงมากนะครับท่านผู้ชมครับ เกลี้ยงมากอ่ะ ภาษาไทยก็น่าจะเป็นมันเนียนละมั้งครับเห็นไหม คือมันเนียนนะครับเห็นไหม นะครับ รูปไปอย่างนี้คือเนียนมากนะครับ นะ ใช้มาก็ระยะหนึ่งแล้วนะสักพักแล้วนะครับถือว่าดีนะครับ โกนเองก็ได้นะครับ เนียนนะครับ เห็นไหม ตรงนี้นะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ สองที ตรงนี้นะครับ ผมจะเอาออกครึ่งหนึ่งนะครับจะให้ดูนะ เห็นไหมครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ คือเนียนนะครับ เนียนจริง นะครับ แทบไม่เหลือตอเลย โอเค เนียนมากนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะทำความสะอาดให้ดูนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะกลับกล้องก่อนนะ การทำความสะอาดนะครับก็จะมีตรงนี้นะครับกดลงไปเลยนะครับ ปึ๊บ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นะครับก็จะเป็นแบบนี้ นะฮะ จะเห็นนะครับพวกเศษหนวดเศษอะไรนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับ เคาะนะครับเคาะออก นะครับเห็นไหม มันจะเป็นเศษเล็กๆนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็หาแปรงนะครับมาปัดออกนะครับ ปัดออกนะครับแล้วก็ ตรงนี้ตรงใบมีดนะครับ ราคาไม่ได้แพงนะครับถือว่า ใช้ดีนะครับใช้งานดีมากๆนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะอยู่ประมาณ200กว่าบาทนะครับ230ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้นะฮะ ถ้าหากเรา ไม่ได้ใส่ที่ครอบนะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะผมจะให้ดูนะ ใบมีดจะเป็นซ้ายขวาซ้ายขวาอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นที่ครอบนะครับ แล้วนะครับก็พยายาม ทำความสะอาดนะครับตรงนี้ด้วยนะครับ ด้วยแอลกอฮอล์นะครับ ประมาณนี้ นะครับก็ปิดไป Kemei นะครับ ใช้งานดีมากๆนะครับ รุ่นอะไร Kemei 1102นะครับโมเดล ที่โกนหนวดนะครับ Kemei 1102บอกเลยนะครับแจ่มแจ๋วแจ๋วแจ่มนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็รีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ